สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องและท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ผมยอดวรเก้าเก้าก็จะพา เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน ไปฟังการโทรสัมภาษณ์ระหว่างนนทยา กับแม่ชลบุรีนะครับ แม่ชลบุรีเพื่อนฝันต่องวด ฝันว่ามีคนโยนไม้ซันซี่ให้ มีเลขสองตัวหางเดียว งวดวันที่ หนึ่งพฤศจิกายนหกเจ็ด นะครับ ในแม่ซันซี่ที่มีเลขตัวใดก็ตามไป ฟังนำกันนะครับ เข้ามาแล้วก็น่ากดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ข้อมูลทั้งหมดนี้กับนนทิยาได้แบ่งปันมาให้ ผมได้จัดทำเป็นคลิปเพื่อไว้ใช้ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน ได้ฟังได้รู้ไปนำกันทุกๆคลิปนะครับ เพื่อนเสียมาได้จังไดก็ตามไปฟังพร้อมๆกันครับผมเลยนะครับ ตามผมมานะครับ
ซี่แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยาจะมีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขความฝันกับเลขสูตรของแม่ชลบุรีนะคะเพิ่นฝันนะคะฝันว่ามีคนโยนไม้ซิมซี่ให้เป็นเลขสามตัวนะคะจำได้แค่สองตัวนะคะ จะเป็นตัวใดนะคะ เพิ่นให้แค่เลข ข้างบนหางเดียวข้างล่างหางเดียวจะเป็นตัวใดจะให้ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับแม่ชลบุรีงวดวันที่หนึ่ง พฤศจิกายนสองห้าหกเจ็ดนะคะ แม่สวัสดีค่ะ
จ้าหวัดดีจ้า แม่ที่ให้เบอร์เบอร์ไม่อยู่เบอร์นี่มันรับยากไหมลูก
อ๋อเวลา
มันรับบ่ได้
อ๋อเวลาหนูโทรเขาแล้วแม่รับบ่ได้ แม่ต้อง
เออเอาเบอร์ไม่ไปเดี๋ยวแม่ค่อยใส่ไป
แม่ แม่ต้องโทรกลับอย่างเดียวโอ้เนาะ
รับอย่างเดียวมันโทรศัพท์มันค้างไหมลูกเที่ยงนี่มันโดนแล้ว
อ๋ออ๋อมันล้วนแล้ว
มันล้วน
ต้องงวดแม่ฝันบ่ค่ะฝันดีบ่
เออแม่สิบอกให้ฟังแม่ฝันเด้อแต่ว่าฝันยาวแน่เดียวนี่
ค่ะ
ฝันเห็นสังเม สังเมที่ตายไปแล้วน่ะแล้วมาหนึ่งเขาให้กิน
ค่ะ อืม
แล้วมาหนึ่งเขาแล้วก็บอกตาเนี่ยว่ามากินซะแล้วก็เอิ้นซื้อลูกเขย อันทั้งตาก็ว่ากินแล้วเพิ่นก็เลยบอกยายว่ากินซะอุ้ยกินกับอีหยังล่ะคือยังเป็นประเทศปลาร้าใส่ สมัยแต่ก่อนใส่กระเซอเขาเอิ้นเนาะ
ค่ะ
มันเป็นคือกระบุงเฮากระเซอแล้วก็ใส่เต็มกระเซอไว้ แล้วว่าเฮ็ดปลาร้ามาให้มาให้แม่นี่ล่ะ วันนี้ แม่ก็ฝันยาวอยู่แต่ว่าสิเว้าเอาเครื่องเดียวแม่บ่เคยฝันยาวจังซี่จักเที่ย
ค่ะ ค่ะ
บัดพอจะไปบัดนี้พากันไปวัดไปวัดหม้องใดล่ะคือเป็นสถานที่วัดเก่าๆล่ะลูก
ค่ะ
บ่ก็สิว่าให้ไปเสี่ยงเซียมซีบ่ทันได้เสี่ยงเด้มีคนโยนแม่สงสัยแม่สิขอเพิ่นแล้วอะแต่แต่ตอนบ่ทัน
ค่ะ ค่ะ
บ่นอนยามแลงแม่กราบหัวบอนแม่ก็ขอ ขอเป็นโตโลดแม่ว่าจังซี่ โยนเซียมซีมาให้แม่ลูก โยนมาใหม่หนึ่งตกลงต่อหน้าแม่มันก็เป็นเลข มันมีอีกสองใหม่ก็เป็นเลข สองตัวข้างล่างแม่ว่าสองตัวฟันธงเลยงวดนี่ลูก
ค่ะ
ถ้างวดนี้ว่าถือแม่สิเศร้าไห้เลย
โอ้ โอ้
เพราะว่าแม่ฝันคัก ฝันคักเมื่อคืนนี่ว่ากินข้าวกับกินจนอิ่มแม่หนึ่งข้าวเหนียวเต็มติ๊บ
ค่ะ
แม่สิให้ไปแม่สิให้คู่ไอ้ข้างบนคู่เดียวพอ
ค่ะ
วันนี้เมื่อเลขออกแม่ก็จะโทรเน้นให้
ค่ะ
ข้างล่างเอาข้างเอาข้างล่างก่อนเนาะลูก
ข้างล่าง
เออเอาข้างล่างนี่วิ่งเอาตัววิ่งก่อน
ข้างล่างวิ่ง
วิ่งหนึ่งกระศูนย์คือเก่า
วิ่งหนึ่งกับศูนย์
เอาศูนย์ไอ้หนึ่งเป็นหลักสิบ
ค่ะ
วันนี้แม่ก็จะให้หนึ่งศูนย์
หนึ่งศูนย์
หนึ่งสองมีแค่สองคู่แค่นี้ล่ะ
หนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง
หนึ่งสอง
หนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง
บัตรที่นี่แม่สิเด่นหนึ่งสองเลขหนึ่งสองนี่เลขฝันเด้อหนึ่งศูนย์เลขสูตร
เอ่อเลขหนึ่งสองนี่เป็นเลขที่เพิ่นโยนโยนไม้ซิมซีมามันบ่ค่ะแม่
เออโยนไม้เซียมซีให้ตัวหนาแม่เลยแต่ว่าแนมหาคนไม่เห็นแต่ไม้มันโยนมา
อืม
ตกลงตัวหนาแม่สองไม้
อืม เลขหนึ่งศูนย์เป็นเลขสูตรเลขหนึ่งสองเป็นเลขฝัน
วัด เออข้างล่างแม่ให้เท่านั้นแหละวิ่งหนึ่ง
ค่ะวิ่งหนึ่งกับศูนย์เน้นเลขหนึ่งเมื่อไหร่
เออหนึ่งหลักสิบ
ค่ะ
วันนี้ข้างบนแม่ให้ไปคู่เดียว
ในสายตาผมไม่มีคำว่า
ข้างบน
วิ่งบนวิ่งบนนี่วิ่งสาม
ข้างบนวิ่งสาม
เอา เลขหกสิมาอีกบ่ก็ยัง บ่มั่นใจนะหกว่าหกสิมาอีกไหมลูก
ค่ะ
แม่สิให้ไป สองหกสาม
สองหกสาม
อ่าแล้วก็เก้าสามตัวรองแค่นั้นแหละให้แค่นี้เลย
เลขสองตัวหกสามแล้วก็เก้าสาม
อ่าให้ไปแค่สองคู่เพราะว่า
เน้นหกสาม
อ่า
ล่องหกเก้าลบหกล่องเก้าสาม
เลข อ่า เพราะเพราะว่าแม่เฮ็ดได้ เด่นหกมาอีกตัวตัวรองคือตัวเก้าแม่ แต่ว่าตัวฝันนั่นสามตัวเนี่ยเพิ่นโยนให้ไม่ที่สามแม่จำบ่ได้
ค่ะ
เป็นตัวแดงจึงคือสามตัวแต่ว่าแม่จำบ่ได้ จำได้แค่สองตัวข้างล่าง
แม่
โยนมันไง
แม่คือรู้ว่าเป็นเลขล่าง
มันมันโยนลงข้างล่างเด้โยนล่างบ่แม่บ่ได้จับ
อืม
โยนลงบัดนี้แม่ค่อยไปจับเอามันข้างล่างแม่มั่นใจว่าล่างลูก
อืม โยนลงใหายเป็นหนึ่งสอง
ไม่ไม่ ไม่ที่สามเนี่ยมันมีอยู่เลข เลขหกตัวแม่จำว่าได้จักตัวเลยแต่ว่าเห็นตัวแดงจึงคืง
อืม
แต่ ฝันเมื่อคืนนี่แม่ว่าแม่ก็ว่าแม่ฝันดีอยู่ เลขอันที่ว่าว่าว่าแม่ฝันเห็นหลานอันสุดท้ายว่าโค้งสุดท้ายไม่หายไปเนาะก็ได้เลขอยู่น้ำหลาน
ค่ะ
อันแม่ไปเฝ้าอยู่โรงพยาบาลสองมื้อมันก็บอกให้แม่แม่ฟังอยู่แม่ก็ว่า
ค่ะ
กูจะมาบอกยาไปทั่วหลายมันสิออกตัวนั้นอยู่บ่ยาว่ามันกระทองไปหกตัวมันหลายตัวโพด
ค่ะ
มันบอกว่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเก้าสองมันว่า
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเก้าสองอยู่สองมือที่ไปนอนเฝ้าแม่ก็แม่ก็ว่าโอ้ยมันบ่ออกดอก ก็ได้เลขอยู่น้ำหลานที่เขาฝันเห็นนั่นล่ะ
อืม
มันก็จับลอตเตอรี่ให้แม่มันสองใบศูนย์ศูนย์
อืมถือทั้งบนทั้งล่าง
เออ ถือทั้งบนทั้งล่าง
เด็กเด็กน้อยอายุจักขวบแม่
เขาโรงเรียนอยู่ปหนึ่ง
โอ้ยเฮ็ดจั่งใดงวดนี้เพิ่นสิบอกอีกบ่น้อเพิ่นเคยเพิ่นเคยเพิ่งจะเพิ่งจะบอกนี่บ่แม่
บอแต่ก่อนนั่นแต่แต่เขาอนุบาลอยู่มันสิบอกเจ็ดแปดงวดถือเบิดทุกงวดเลยเด้
โอ้ยเฮ็ดจั่งใดสิได้นำบัดเนี่ยสิบอกอีกบ่น้อเนาะ
มัน เบิ่งเบิ่งเมื่อสุดท้ายเลข มันสิบอกอีกบ่เพราะว่ามันเคยบอกตอนนั้นก็บอกยากับหาศูนย์มันก็ออกเด้
อืมออก
เคยบอกถือว่าเถาะหลานน้อยคนนี่
บอกบ่ได้กลับเลยบ่แม่แต่ละงวดนี่
บอบอกแต่ละงวดบ่ได้กลับจักเทีย
โอ้ยเนาะเฮ็ดจั่งใดสิได้นำ
แต่ว่าเดี๋ยวนี้จะได้ยังบอกสามตัวสองตัวก็บอก
อืม
มันป่วยป่วยพร้อมกันกับปูก็ยังว่าปูออกมาหลานเขาโรงพยาบาล
อืม อืม เสียดายเนาะ
วันนี้ไปบอกยาอยู่โรงพยาบาลพุ่นน่ะก็ว่าบ่ถือคนนี้ก็ขอโทษหลายๆเด้อ เอฟ ซี อัน นนทิยาไง
<laughs> บ่เป็นหยังค่ะ
ยายก็บ่ฮู้ว่าสิออกตัวใดดอกเนาะยายให้เป็นไปแนวทางแม่ให้เป็นแนวทางไป
มีเขามีหลุด
มักก็ซื้อเอาเนาะ
ค่ะค่ะมีเขามีหลุดค่ะแม่
อ่ามีเขามีหลุด
อ้าว
แต่ว่า
ขอบคุณแม่เลยล่ะ
งวดนี้ถ้าบ่ถือแม่สิบ่ให้อีก
<laughs> ให้คือเก่าแม่มีเขามีหลุด
จ้า
เอาขอบคุณแม่หลายๆเด้อค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า จ้า
ค่ะพอแม่พี่น้อง เอฟ ซี ก็สิได้ยินแล้วนะคะ เสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับแม่ชลบุรีนะคะเพิ่น งวดที่ผ่านมานี่เพิ่นฝันต่องวดนี่ก็เป็น หกห้าห้าหกเอ่องวดงวดงวด นั่นนะคะกับเขานะคะ แต่ว่างวดที่ผ่านมานี่บอกเขานะคะ แต่ว่าเลขโค้งสุดท้ายเพิ่นบ่ได้โทรมาบอกนะคะ เขาทั้งบนทั้งล่างเลขล้านน้อยนะคะสำหรับวันนี้เราก็รอลุ้นโค้งสุดท้ายนำกันนะคะ แต่ว่าคลิปนี้เพิ่นฝันว่ามีคนมาโยนไม้ซิมซี่ให้คือหนึ่งสองเลขสามตัวจำบ่ได้จำได้แค่หนึ่งสองอาจจะเป็นล่างนะคะ สำหรับเลขสูตรข้างล่างนี่เพิ่นให้เลขวิ่งเลขแลนมีหนึ่งกับศูนย์เน้นที่เลขหนึ่งนะคะ อ่าจับคู่ให้กับ หนึ่งศูนย์นะคะ เลขสูตรหนึ่งสองเป็นเลขฝันนะคะสำหรับเลขสะอ่าเลขข้างบนนี้วิ่งสามตัวเดียวนะคะ จับคู่ให้ห้างเดียวคือสองหกสาม ตัวเน้นก็คือหกสามตัวกันก็คือเก้าสามนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางของแม่ชลบุรีนะคะ นะคะ ก็หมานกันแนวทางของแม่ชลบุรีเด้อค่ะ
ครับกับบางไม้ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน คงจะได้ยินได้ฟังแล้วนะครับที่นนทยา ได้สารุปเลขของแม่ชลบุรี นะครับ สำหรับผมในท้ายคลิปนี้ก็สรุปอีกครั้งหนึ่ง นะครับ แม่ชลบุรีฝันต่องวด ฝันมีคนโยนไม้สั้นซี่ให้มีเลขสองตัวงวดวันที่ หนึ่งพฤศจิกายนหกเจ็ดนะครับ ในไม้มีเลขหนึ่งสอง มันจะเป็นเลขล่างนะครับหนึ่งสองเป็นล่างนะครับ สำหรับเลขเลขบนเพื่อไขมาสามตัวหางเดียว สองหกสามนะครับเป็นเลขบนนะครับถ้าเป็นสองตัวก็ หกสาม กันเก้าสามนะครับ ไปกับบนล่างนะครับเป็นแนวทางซื้อแต่กินแบงของรัฐบาลก็หวังว่า เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน คงจะได้ยินได้ฟังแล้วนะครับสำหรับผมในท้ายคลิปนี้ก็ขอยุติเพียงเท่านี้ พบกันอีกคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้โชคดี สวัสดีครับ